รู้จัก Rebornroot ได้ยังไงถึงได้เอามาใช้อยู่ที่จังหวัดตราดตรงนี้ครับหาวัสดุยังไงอะครับที่จะเอามาทำอะครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็เผาทิ้ง เพราะว่ามีความเชื่อว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ปล่อยจุลินทรีย์เลี้ยงระบบให้มันดูแล และจุลินทรีย์ก็กำจัดโรคในตัวด้วยครับ ที่ทำมาก็ไม่มีปัญหาเรื่องต้นตายเพราะโคนเน่ารากเน่านะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็ลดปริมาณลง แต่ก็เติบโตดีเหมือนเดิม
และเห็นบอกว่าเอามาฉีดป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าบนต้นด้วยทำยังไงบ้างครับอันนี้มีการใช้อะไรเข้ามาผสมผสานกับระบบ Rebornroot บ้างนะครับเราติดตามกันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะครับเรามาที่สวนพี่เจนะครับพี่ธนกฤษขาวเกลี้ยงพี่เจเนี่ยได้ทำระบบ Rebornroot มาระยะเวลา1ปีแล้วเดี๋ยวเราจะสอบถามพี่เจนะครับว่าในช่วง1ปีเนี่ยที่ทำมากับต้นมูซังคิงตัวนี้กี่ไร่นะครับ
ทั้งหมด 11 ไร่ครับ
11 ไร่แล้วก็ได้ผลเป็นยังไงบ้างมีการใช้อะไรเข้ามาผสมผสานกับระบบ Rebornroot บ้างนะครับเราติดตามกันนะครับก่อนอื่นก็ถามพี่เจว่ารู้จัก Rebornroot ได้ยังไงถึงได้เอามาใช้อยู่ที่จังหวัดตราดตรงนี้ครับ
รู้จักจากสื่อออนไลน์ครับจาก YouTube คุณแม่เห็นใน YouTube แล้วก็เอามาแนะนำครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเห็นระบบนี้ท่านอาจารย์ไปแนะนำทั่วทุกหลายสวนครับ
อ๋อทำ หลายสวนแล้วอ๋อ
ครับแล้วก็มีสวนใกล้เคียงเขาทำระบบนี้ด้วย แล้วเขาได้ผลดีไว้ลูกได้เยอะขึ้น
อ๋อครับ ได้เยอะขึ้น
ต้นสวยครับ
สวนข้างเคียงนั้นเป็นพันธุ์
เป็นหมอนทองครับหมอนทองครับ
เป็นหมอนทองด้วยครับผมก็เลยตัดสินใจเอามาทำเอามาใช้
ใช่ครับ ก็ลองดูครับ
ตอนทำทีแรกนี่ต้นอายุเท่าไหร่ครับ
ต้นอายุประมาณ 2 ปีครับ 2 ปีกว่า
พอทำไปแล้วเนี่ยเห็นการเจริญเติบโตจาก2ปีขึ้นมาตอนนี้ก็ประมาณ3ปีกว่าแล้ว
ใช่ครับ
มันโตยังไงบ้างครับต้น
อันดับแรกเลยก็คือใบไม่เคยหยุดแตก แล้วก็ปุ๋ยที่ใส่ก็ลดปริมาณลง แต่ก็เติบโตดีเหมือนเดิม
ปุ๋ยลดลงแต่โตดีเหมือนเดิม
ครับ
แล้วทรงพุ่มต่างๆใบอะไรต่างๆนี่ก็ฟอร์มขึ้นมาสวยงามมากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เห็นต้นใหญ่ๆอยู่นี่ตอนแรกเข้ามานี่นึกว่า4ปีจะ5ปีแล้วเพราะต้นมันใหญ่มากแต่คุณเจบอกว่า3ปีเข้าปีที่4
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะเข้าปีที่4 3ปีเศษๆเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ทำกันเอาไว้ว่าพี่เจได้เปิดโคนให้ดูนะครับว่าทำตรงนี้ไว้แล้วมันได้ผลดีนะครับแล้วหาวัสดุยังไงอะครับที่จะเอามาทำอะครับวัสดุที่จะเอามาทำตรงเนี้ย
ใช่ครับ วัสดุเริ่มแรกก็เอามาจากสวนยางรอบๆข้างเคียงครับ
ข้างๆ
ก็อาศัยไปขอเก็บใบยางของเขามาใส่ในระบบครับ
อ๋อ เอามาใส่ในระบบ
และหลังจากนั้นก็ผมก็พยายามเลี้ยงหญ้าให้ยาว
เลี้ยงหญ้าให้ยาว
เพื่อ เอามาใส่แทนอินทรีย์วัตถุ
อ๋อ
แทนใบสวนยางครับ
แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เริ่มปลูกทองหลางเอามาทดแทนแล้ว
ใช่ ครับ
ครับ
เพราะว่า ในกรณีที่หญ้าโตไม่ทันเราก็ต้องหาพืชอื่นมาช่วยครับ
หาพืชอื่นมาช่วย ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เปิดเอาไว้ให้ดูใช่ไหมครับที่ว่า
ครับ
ทำ Rebornroot ไว้ตรงนี้ก็จะเห็นกองหญ้า
ที่เราเลี้ยงไว้แล้วเรามาตัดมาใส่
เลี้ยงไว้แล้วก็ตัดแล้วก็เอามาใส่ตัดแล้วก็เอามาใส่นะครับอัน
ก็ไม่สูญเปล่าครับถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็เผาทิ้ง
โอ้โหเมื่อก่อนเผาทิ้ง
ใช่
โอ้
เพราะว่ามีความเชื่อว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค
เชื้อโรคแต่พอทำไปแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่เชื้อโรคไหม
ไม่ใช่เพราะครับ
ไม่ใช่เลยครับผม
เพราะเราก็ปล่อยจุลินทรีย์เลี้ยงระบบให้มันดูแลและจุลินทรีย์ก็ กำจัดโรคในตัวด้วยครับ
กำจัดโรคในตัวด้วยพูดถึงจุลินทรีย์ตรงนี้ได้เอาจุลินทรีย์มาใช้ยังไงบ้างจากที่เราได้ไปอบรมที่ธรรมศาสตร์มานะครับ
ครับจุลินทรีย์เริ่มแรกผมก็ปล่อยไปทางน้ำก่อน
ปล่อยไปทางน้ำ
ใช่ครับให้ไปอยู่ในระบบ Rebornroot และจุลินทรีย์ที่เลือกก็พยายามคัดสรรจากสถานที่ที่ดีหน่อยเพราะในพื้นที่จุลินทรีย์ที่ได้ก็เป็นแค่สีเหลืองสีส้ม
ครับผม
แต่เราไปคัดสรรจุลินทรีย์ที่มีสีแดงมาจากที่อื่นครับ
ครับ ครับ ได้สีแดงมาก็คืออย่างน้อยได้ครบ6สีเลย
ครับ
ครับผม
เอามาแทนจุลินทรีย์ ท้องถิ่นครับ
เอามาแทนจุลินทรีย์ท้องถิ่นไปเลยแล้วก็ทำให้ระบบ
ครับ
Rebornroot เนี่ยมันสามารถพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เข้ากับต้นไม้ได้และเห็นบอกว่าเอามาฉีดป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าบนต้นด้วยทำยังไงบ้างครับอันนี้
ครับ ก็เอาจุลินทรีย์มาขยายเชื้อเพิ่มแล้วก็มาฉีดต้นที่มีรอยช้ำแล้วก็เป็นรอยช้ำ
รอยช้ำ
จะเป็นไฟท็อปอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ไอ้ยอดแห้งครับยอดแห้งก็รักษาได้ครับ
ยอดแห้งก็เอา
ฉีดไปปุ๊บแล้วก็แตกใบอ่อนแล้วก็ก้านยาวเลยครับทีนี้
เนี่ยเห็นบอกว่าผมตกใจมากครับเข้ามานี่ก็โอ้โหทำไมยอดมันแตกดีกันจังเลยครับผมแล้วก็ยอดยาวยาวแตกยาวมากนะครับมูซังคิงยอดแตกดีมากเลยครับอันนี้ก็เห็นว่าเอาจุลินทรีย์เนี่ยธรรมชาติเนี่ยมาบำบัดเชื้อโรคนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าในจุลินทรีย์เนี่ยที่เราเก็บมาจากก้อนข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ที่ดีนะครับในการกำจัดโรคนะกำจัดโรคอีกหลายๆโรคกับทุเรียนเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยได้ไปอบรมมาที่ธรรมศาสตร์เรานะครับในหลักสูตรทุเรียน101นะครับสามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยเดี๋ยวไปดูตรงกองนู้นดีกว่าว่าตัดหญ้าแล้วก็เอามาปิดกองได้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
นี่ก็เห็น อันนี้ก็จะเห็นหญ้า ที่ตัดมาแล้ว
เพิ่งตัดสด
ใช่ไหมตัดมาแล้วตัดสดมาก็เอามาวางบนกอง Rebornroot ได้เลยนะครับ
ๆครับ
เอามาวางบนกอง Rebornroot แล้วก็มันก็จะย่อยสลายไปเอง
ครับ
ครับอันนี้ก็ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเรื่องไอ้รากเน่า
รากเน่าโคนเน่า
ครับรากเน่าโคนเน่า
เอาอยู่หมด
เอาอยู่หมดครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับตัดแล้วก็เอามาวางเรียงส่วนข้างหลังนั่นก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ก็ทำระยะ1ปีที่ทำมาก็ไม่มีปัญหาเรื่องต้นตายเพราะโคนเน่ารากเน่านะครับ ก็
สุดยอด
โตดีครับ
โตดีแข็งแรงดีคุณเจมีอะไรฝากถึงคนที่ติดตามและกำลังจะทำ
ครับ
Rebornroot แล้วก็กลัวเรื่องเชื้อรากลัวนู่นกลัวนี่ไปหมดเลย อยากให้คุณเจถ่ายทอดประสบการณ์แล้วมันเกิดผลดีแบบนี้แบบนี้ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ขออยากให้ลองศึกษาให้ถูกต้องก่อนว่าขั้นตอนทำยังไงบ้างแล้วลองพยายามทำเปรียบเทียบระหว่าง2ต้นเลย ต้นแรกทำระบบ Rebornroot และต้นข้างๆไม่ทำดูจะเปรียบเทียบได้เห็นชัดเจนมากเลยครับแต่พยายามทำให้ถูกวิธีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ท่านที่ติดตามอยู่นะครับสบายใจได้เรื่องเชื้อราเป็นไงครับเชื้อราที่กลัวกันเหลือเกินรานู่นรานี่คุณเจไม่กลัวเลยพี่เจเราไม่กลัวเลยเพราะ
ครับผม เพราะเรามีระบบ Rebornroot ที่ดีแล้วก็ทำถูกต้องถูกวิธีครับ
ครับผมอันนี้ก็ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามเราอยู่ด้วยนะครับว่าพอทำไปแล้วได้ผลดีตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่คุณเจทำไว้นอกจากแปลงนี้แล้วยังมีแปลงอื่นด้วยใช่ไหมที่ปลูกใหม่ก็ทำด้วย
ใช่ครับมีทุเรียนเล็กก็ทำตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับ
ทำตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ครับตอนนี้7เดือนแล้วครับโตดีไหม
สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วติดตามพวกเราได้ในช่องทางนี้มีอะไรดีๆเราจะมาฝากพวกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ